โอ้เพลงน่ารักแต่กูเจ็บหลังมาก
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
มา ทุกคนเหนื่อยกันยังครับ
อันนี้คือ
อะไรนะ
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยนี่
หมันเขี้ยวเหรอ
ไม่บางคนบางคนบอกว่าแบบ
อันนี้คืออะไรฮะ
จะถ่ายก็ถ่ายจะดูก็ดู
อ๋อ
เออ
เลือกก็ได้นะครับยังไม่ได้รีบไปไหนฮะ
คือเนี่ยผมบอก part หลังดีกว่า part หลังเนี่ยคือเมื่อวานเห็นว่าขอยกมือไม่มีใครยกเพราะถือโทรศัพท์
โอ้โห
เขาอยากเก็บ moment นี้ไว้ไงไม่งั้นเดี๋ยวพี่นัทไม่โชว์ซิกแพคนะ
แหมเก็บกันเร็วเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ใส่กระเป๋าที่มีเลยนะ
คือผมว่าเราอาจจะยังจีบเขาไม่มากพอหรือเปล่า
อ่า
ผมว่าเราต้องหาทางจีบเขาจนเขาเอาโทรศัพท์ลงให้ได้เพราะอย่างตอนพี่เจฟนี่แค่สวัสดีครับผมเจฟซาเธอร์ครับหายกันหมดเลย
เออไม่เข้าใจเลยอ่ะ
คุณพระคุณเจ้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
พี่เจมาทีเดียวดังกว่า LYKN ขึ้น Concert อีก
จริงวิลเลียม
ทำไมตอบ
อ่าไม่งั้นไอเถียงแทนด้วยอาจจะเป็นเรื่องจริงล้อเล่นล้อเล่นเรามีสไตล์แบบที่ต่างกันอะไรครับอันนี้
เปล่าเช็คงาน
อ่านั่นแหละผมว่าก่อนที่จะไปเรื่องจีบเนี่ยเรามาพูดถึงโชว์ของแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าแบบโชว์เดี่ยวของแต่ละคนนี่คือสุดยอดมากเลยนะ
ครับ
อ่ะเลโก้คุณมีโหนชงโหนเชือกอะไรด้วยมันคืออะไรมันอธิบายหน่อยได้ไหม
โชว์ปิดไม่ใช่เหรอ คุณไม่ไล่ไปล่ะ
อะไรนะ
ปกติก็ไล่นี่
ฮะ
ไล่ท้ายขึ้นบน
เออ
เอาแล้วไทยขึ้นบนบ้างสลับสลับ
อ๋อของ Lego เหรอครับ Lego เป็นเพลงแบบว่ามาในลุคแบบน่ารักน่ารักหวานๆ
อ่ะอย่างเพลงเพลงนั้นอ่ะสองเพลงใช่ไหมที่ mash up กัน
ใช่ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
มีเพลง Better Have My Money กับเพลง Boy ฮะ
อ่า
เซ็นเซอร์เอง
อย่างถ้าสมมติเราร้องเพลงเนี้ยบริบทเราคือเราโดนจีบหรือเราไปจีบเขาคุณเคยโดนจีบไหมฮะคุณเลโก้ฮะ
อันนี้น่าจะเชิงแบบว่าเพลงนี้ไม่ได้
อะไรนะ
เพลงนี้ไม่ได้
อ๋อเราเป็นผู้นำเนอะ อ่ะอ่ะกลับมาที่โชว์คุณดีกว่า
เพื่อนอยู่เยอะเพื่อนอยู่เยอะ
เป็นยังไงบ้างโหนเชือก เพราะว่าคือผมเห็นตอนคุณซ้อมมันเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับของน้อง Lego
ก็จริงๆความรู้สึกแค่อยากโชว์แบบว่าอะไรที่มันอัปเกรดมากจากปีที่แล้วครับผมอย่างดูดูใช่ไหมฮะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไปหาโจทย์เพิ่มขึ้นนี่ได้โจทย์จากเอ่อคุณผู้จัดการช่วยไว้ฮะ
อืม
อืม
คุณชิน
โก้โกโก้
ชินจังฮะ
อ๋อ
คุณชินโกโก้นะครับแบบว่ารู้สึกว่า Lego จะเต้นอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
นี่
ต้องเต้นมากกว่านี้อีก
ปีหน้าจะเต้นตรงไหนดีเนี่ย นี่ว่าไปเต้นดาวอังคารแล้วนะ
อาจจะต้องเต้นแล้วครับ
พี่ พี่บอกทำไมตลกในช่วงนี้
ไม่รู้ ช่วงนี้เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นแล้ว
กลับมาที่เชือกน้องก่อน
กลับไปที่เชือกดีกว่า
นั่นแหละผมก็เลยไปเรียนโหนผ้าเลยครับผมเพื่อให้ทัน Concert นี้นะฮะก็อันนี้คือผลจากการเพิ่งเริ่มเรียนนะครับผม
นี่
โหแต่เก่งมาก
แต่นี่เรื่องจริงนะ คือผม respect น้องมาก คือมีเวลาฝึกน้อยมากๆ แล้วก็ได้ดูน้องก็แบบเอาคลิปให้ดูคือแบบเก่งมากๆเลยผมเห็นแล้วแบบ ถ้าผมไปทำก็คงแบบมันคงแปลกๆอ่ะมันเป็น Lego จริงๆอ่ะ
อยากให้เห็นคลิปในโทรศัพท์ William มาก
อย่าเลยอายเขา
ตอนไปซ้อม
เดี๋ยวได้เห็นแน่แต่ว่า
เห็น Lego อยู่อย่างเงี้ย
และพี่นัทเป็นยังไง
แล้วพี่นัทปั่นจักรยาน
นั่นอยู่ในขี่จักรยาน
ผมทำแบบเขาไง
ได้มันคนละ part
ไม่ก็คุณเป็นตัวเองไงมันมัน
พี่ผมก็มีดีในส่วนของเขาอย่างโชว์คุณยังไงนะ
อ่า
อ๋อ เออ อ๋อ นี่เหรอ คุณดูมันหลวม
คุณดูมันหลวมเหรอ
ผมบอกสไตลิสต์แล้วให้แบบเย็บดีๆ ผมไม่อยากดึงเวลาเต้นแล้วมันแรงมันหลุดเองหมดเลยอ่ะคุณว่าผม
นี่คุณ คุณเก่งมากนะเนี่ย
ขอบคุณมากคุณตุ้ย
ผมชอบมันเป็นโชว์ที่เท่มาก
ครับผม ใช่เป็นโชว์ที่ผมชอบมากเช่นกัน
นี่มีคนบอกเก่ง พี่นัทเก่งไหมครับ พี่นัทหล่อไหมครับ งั้นขอเสียงดังๆให้พี่ชายผมหน่อยได้ไหมครับ สุดยอด
สุดยอดจริง
แต่ถัดมาที่น้องชายผมดีกว่า
ครับผม
พลังเสียงของคุณนี่ไม่เผื่อแผ่ใครเลยเหรอครับเนี่ย
ๆจริงๆเพลงนี้เนี่ย inspire จากคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
อุ้ย
อุ้ย
ไหนเล่าสิ
ไหนเพราะว่า
เฮ้ยไม่ซึ้งไม่ซึ้งไม่ไม่ได้ซึ้งซึ้งอะไรไม่คือเรานั่งรถเนี่ยแล้วก็แบบว่าพ่อแม่ชอบเปิดเพลงแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็เหมือนก็จำไว้เรื่อยแหละครับแล้วก็เออก็ชอบแล้วก็
ครับผม
เอามาลอง
แต่ว่าน้องวิลเลียมคือร้องได้แบบสุดยอดเลย ใช่ไหมทุกคน
ผมเชื่อว่า LYKYOU ก็ร้องได้
โยนอะไรวะ
อย่าส่งนะ
ส่งให้ในวงยังตอบกันยากเลย
ส่งให้คนอื่น
ส่งให้ไลคิว
นี่นี่อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่ LYKYOU เรา main vocal อยู่แล้ว
เออเออผมเมื่อวาน
ก็สลับกันบ้างดิ ไปที่โชว์ของคุณฮงก่อนหน่อย
นี่
ไหนคุณ warp ได้นี่ผมได้ข่าว
โผล่มา
ใช่ไหม
จากไหน
จากไวรัล TikTok สู่
คือน้อง น้องน้องเลโก้ไปเรียนโหนสลิงโหนเชือก
อ่ะคุณไปเรียนนะคุณไปเรียน
ผมผมไปเรียน
เวทมนต์
ไสยเวทมาเหมือนกัน
ไสยเวท
เฮ้ยนี่
โอ้
คุณอยู่โรงเรียนไสยเวทเหรอ
อีนิกมาเหรอเนี่ย
คุณนี่มันโอ้โหเท่จริงๆเลยว่ะไปไหนเรียนเวทไงไงนะ
วันนี้วันนี้เมื่อวานเรียนเรียนไปตรงนู้น
ครับ
วันนี้เรียนไปตรงนี้
นี่
เอาคุณไปโผล่นี่เหรอวันเนี้ย
ต้องให้ผลไหนอ่ะ
ตอนซ้อมผมเห็นคุณโผล่ตรงนี้นะ
มียอกมีย้อนแม่สู้เลยไอ้หนุ่มตีคนนี้
โอ้ไม่อยากรู้แบบ โอ้ย
แต่สนุกมากผมเอาจริงนะผมวิ่งสะดุดมากเลย
ครับ
โชว์นี้จริงตั้งแต่อ่าพร้อมแล้วโอลิมปิกเจอกันน้องชาย
คือต้องรอลุ้นเลยนะเนี่ยว่าปีหน้าจะไปวาร์ปที่ไหนเนี่ยเผลอๆไปอยู่ในใจผมเอ้ยจะไปอยู่ในใจอะไร
บ้าน่ะแค่เต้นกุหลาบ
เพลงเดียวเอง ไม่เอาไม่เอาไปอยู่ในใจทุกคนจะทำยังไงล่ะ
พี่นะ อ่าอ่าพูดเรื่องแบบนี้กันในที่ทำงานนะคะ
เออ อ่ะและอย่างของพี่ตุ้ยอะ
ครับผม
ได้ข่าวว่า
ฉบับปรับปรุง
ตุ้ยเนี่ยก็เท่มากเลยไม่คิดว่าเพลงรถของเล่นเนี่ยสามารถตีความและนำโชว์ออกมาในวงดนตรีได้คุณอะไรกันหน่อยนะ
โอ้ยน้องน้องดีมากเลยพี่พอน้องเลโก้แป๊บหนึ่งฉบับปรับปรุงมันผ่านไปนานแล้ว
ผมชอบเพลงนี้
จนฉบับปรับปรุงจนโอ้แต่เป็นคนเก่งมาก
เออ ไม่คุณรถของเล่นคุณดีนะผมดู
ใช่ก็เป็นโชว์ที่เรารู้สึกว่าอยากทำให้แบบทำอะไรที่เราไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกๆคนไงเราก็ไม่อยากยอมเราก็
อืม
อืม
ดีอยู่แล้ว
คุณก็คุณตีลังกาแบบ
ไม่เขาเก่งนะแบบเขาตีลังกาเยอะมากแบบเห็นผมเห็น backflip เยอะมาก backflip เยอะมากมากไม่อยากอยากอยากชมคุณจริงๆผมอยากชมแต่แบบ
คุณรู้จริงไหมเนี่ยเขา handstand แล้วเขาก็เอาหัวเกี่ยว
นั่นแหละผมเห็นผมเห็นอยู่ผมเห็นตอนซ้อม
คุณมา back ฟก backflip อะไร
ไม่ ไม่รู้มันเรียกอะไรแต่แบบมันเหมือน backflip ไง
อ่ะอ่ะไม่ต้องทะเลาะกันเอาเป็นว่าทุกคนเก่งมาก
ไม่แต่ว่าแต่ว่า คือพี่ตุ้ยเนี่ยคือทำดนตรีเองเลยนะ
ครับผม
ใช่
คนนี้
อันนี้อันนี้คือต้องชมเลยเก่งมาก
ใช่ สุดยอดมากจริงๆขอเสียงปรบมือให้
เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช้คำว่าเราแบบทำไกด์ไปดีกว่า แล้วก็พี่แบมเขาก็ทำให้มันสมบูรณ์
แบบมีเมโลดี้ในใจ
ใช่ใช่
เออเนี่ยมีแววแล้วอนาคตโปรดิวเซอร์มือทอง
แน่นอน
สุดยอดเลยนะ
นี่
มาจากการ
เริ่มกินฟักทองแล้ว เริ่มมือทองแล้วตอนนี้
เจอคนแรกเลยนี่คุณนัทไลแคนนี่ แบบออกมาซิงเกิลอะไรเงี้ย
แต่ถ้าสมมติผมจะแต่งเพลงให้พวกคุณนะผมอยากแต่งเพลงจีบ
เฮ้ย
แต่ถ้าแต่งเพลงจีบเนี่ย มันต้องมีซอสจากทุกคนก่อนว่าทุกคนเนี่ยจีบ LYKYOU ยังไง
เป็นซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกหรือว่า โอ้ยมีคนว้ายเมื่อกี้เนี่ย
ไปไม่ถูกเลย
อ่า นั่นแหละเหมือนที่ผมบอกไป สมมุติว่าเราจะจีบ LYKYOU เนี่ย แต่ละคนเลยผมขอคนละมุก
ครับ อืม
ไหนคอมพิวเตอร์คุณเร็ว
อ้าวแน่นอน เรามันมัน friendly ขี้เหงาอยู่แล้วตามสไตล์
เห็นดิ
ครับ
เข้าใจปะเริ่มจากใครดี เมื่อวานเริ่มจากใครนะ
เริ่มจาก
เมื่อวานเริ่มจาก
Lego ไปแล้ว Lego คนสุดท้าย
อ่า อะไร
ไม่ไม่ไม่เกือบคนสุดท้าย
อ่ะงั้นวันนี้เราเริ่มจากหัวตารางเริ่ม
หัวตารางเลยเหรอ
กันดีกว่า
หมดแล้วเหรอ
คุณคุณฮงดีกว่า
คุณฮง
คุณฮงคุณไม่ต้องว้าไปไหนคุณอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษครับ
อ่ะคุณฮงก่อนเลย
คือ คือผมเขียนไว้
อืม
เขียนตรงไหนหน้าจอปะ
คุณ คุณได้อยู่ใน Concert นี้ไหมคุณ
อ่าอ่าคุณฮงต่อครับต่อ
เขาบอกเดือนสามเขาเรียกว่ามีนา
ครับ
แต่ถ้าเธอโสดตาอย่างเงี้ย มีใจ
อ่า
นี่นี่
ยังไม่หมด
หน้าตาอาจดูธรรมดา
เออ
แต่ถ้าเธอศึกษาเนี่ยเบอร์หนึ่งในไทย
เฮ้ยคุณไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่เหรอไม่เผื่อให้เพื่อนเลย
เอาลองดู
แรกๆอาจจะดูขี้อาย
เลย
ครับ
แต่ถ้าเธอมาแนบกายบอกเลยไม่เสียดาย
โอ้
โอ้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเชื่อผม
สุดท้ายสุดท้าย
ห้าคนเลยเนี่ย
ถ้าเปิดคนแรก
ครับผม
มุกเสี่ยวกับผมเกี่ยวทุกลาย วันนี้ใครมาบ้างนะ การันตีไรแค่นเอ้ย หาย
เกือบแล้ว
มุกเสี่ยวกับผมเกี่ยวทุกลาย การันตี ไลแคนบอกว่าผมโคตรอันตราย
เอา
จังหวะไม่ค่อยดีไปถึงแบบ
โอ้โหเมื่อกี้มือกลองอย่างเงี้ยแหละ
ดีมาก
เมื่อเมื่อวานพูดชื่อพี่นานีเขากรี๊ดกันนะ พอพูดชื่อพวกคุณเขาไม่ค่อยกรี๊ดกันเลย
อ๋อโอเคเขาเข้าใจได้
ใช่สิ
แต่คุณฮงเขา top form จริงทำได้ดีตลอด
top form ยอมเลย
เฮ้ยคุณนัทคุณมีมุกนี่ ผมรู้ว่าคุณคิดมาจริงๆ แล้วไปเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ ห้า สี่ สาม สองใช่ครับ ตูด ตูด ตูด
เอ่อบัตร Concert อาจจะมี Early Bird นะครับผมแต่ ใจเราเนี่ยมัน Early Love
นี่ โอ้เป็นไง ผมบอกแล้วพี่ผมอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีเหรอ
ผมว่า LYKYOU วันนี้ได้แต่งตัวผมให้เจ็ดพอนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เจ็ดว่าดัดเลย
เฮ้ย
เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขาเขินแทนผม
ดีดีดีเออเป็นอย่างนี้บ่อยๆดีไม่งั้น
ไม่ไอ้ฮงบอกผมหลังเวที
ใช่มันเป็นงานใหญ่คนเดียว
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยรู้ป่ะเมื่อกี้
คุณพลาดแล้วคุณสอนผมกับมือก็แบบ
เดี๋ยวจะไปดูใน
ทำได้ดีทำได้ดี
ไปไปไปต่อกันดีกว่าครับ Lego มาดีกว่า Lego ไหนจีบ LYKYOU โชว์หน่อยนะ เรามันเท่แล้วคุณดัส
มีมีในสต็อกไหมหรือว่าต้องต้องอ่านเอา
จะบอกว่า เสียงกรี๊ดของ LYKYOU ดังมาก แต่ว่าเสียงหัวใจเราดังกว่า ตอนมองหน้า ยู
เป็นอันนี้เป็นมุก เฮ้ย อะไร
มันมีอะไรเขาเข้าใจดีเวลาเขาเล่นอะแล้วมันแป๊กต้องมีคนให้กำลังใจ
ยังไงอ่ะเอาดี
อ่ะต่อไป เหลือคุณกับผมละ
ผมก่อน ผมก่อน คุณเนี่ยไว้ที่หลังคุณน่าจะเยอะ
ครับอะไรที่ไม่ค่อยดีผมคนแรกตลอดเลยนะ
คุณพูดมากไง
โอ้โห อ่ะลองดูลองดูผมขอ
อ่ะน้องวิลเลียมสุดหล่อ ไหนจีบแบบ
อืม
ผมพร้อมละ
ครับผม
ได้ข่าวว่าลายมือสวย ช่วยจด
ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่
ดีดีไหม
reverse reverse
ไม่ดีการเมื่อกี้
มี choice จะเอาใหม่หรือเข้าเพลงเลย
เอาใหม่ดีกว่า
เออเออเออมันต้องอย่างนี้
ได้ข่าวว่าลายมือสวย ช่วยมาจด ช่วยมาจดทะเบียนสมรสให้หน่อยได้ปะ มีอันหนึ่ง อันนี้ผมว่าดี
เฮ้ยอ่ะ
ผมว่ากรี๊ดดังกว่าเจฟซาเตอร์เมื่อกี้ ไม่อ่านเนี่ยอันนี้คิดเองเลย ไอ้นี่แบบคิดออกตอนทำ benefit พอดี ซิกแพคที่พวกคุณชอบโชว์อะ
ไม่
คงไม่เท่าผมติดโบหรอกครับ นี่เป็นไง ทะเบียนสมรสกูไม่น่ามาเลยมุกแรกเมื่อกี้
คือถ้าชอบติดโบเลยนะจบเลย
พอแล้ว โอ้โห พลาดว่ะ มาคุณตุ้ยปิดท้ายหน่อย
โอ้โห
เขาทำไว้ดีนะติดโบเนี่ยคุณจะติดอะไรเนี่ย
เอ้ามาอยากจะติดผมไหมล่ะคุณอ่ะ
ไม่
เฮ้ยบ้าผมไม่ได้ติด เราต้องมาหน่อย
ปวดผมขึ้นมา
อ่าลองดูครับก็ อะไร อันนี้เป็นมุกเก่าละเราลองดูว่าทุกคนแบบเคยฟังไหม ถ้าอากาศร้อนอ่ะต้องเปิดแอร์ แต่ถ้าอยากได้คน take care ต้องเปิดใจ ใช้กายเข้าแลก อ้าวแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วกับการโดนจีบครั้งแบบสุดยอดของ LYKN
อ่า
ทุกคนพร้อมไหมครับ
อ่าเมื่อกี้มันออเดอร์ไปแล้วเมื่อกี้ออเดอร์ไปแล้วทุกคนพร้อมไหมครับ
อืม
ไปจีบกันเลยจ้า